หนังสั้นสุขศึกษาเรื่อง เกือบตายแล้ว จัดทำโดย เด็กชายกฤษ เกตเกล้า เด็กชาย James Williams เด็กชายชัยวัน คนึงชัยสกุล เด็กชายธราธรเพชรประพันธ์กุล เด็กชายพูมภพสมานวรกิจ และเด็กชายสมประสงค์คำกลิ้ง เรื่องมีอยู่ว่า พูมภพเป็นเด็กที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์เก่งมาก สอบได้เกรด4ตลอด แต่ในชั้นม.2 นี้ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น สำหรับพูมภพจะเกิดอะไรขึ้นนั้น ให้ติดตามต่อไป
เฮ้ยผม มีของฝากส่งแกอ๋อขอบคุณ อ๋อจากอาจารย์พิสดา เฮ้ยคือว่าออกในนั่นนะ
ไม่เอาจะฆ่าตัวตาย ได้เกรดหนึ่ง
หลังจากที่ทราบว่าสอบเลขได้เกรด1 พูมภพก็กลายเป็นคนอารมณ์เสียเครียดมากขึ้นมาทันใด และวันหนึ่งขณะที่กฤษกำลังเล่นหมากกระดานอยู่กับชัยวัน
เอาละจบสักทีทั่วเสร็จ
เอ้ยกิน ออก ชนะ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอม ลบไปมา แข่งกันทวนหน่อย มาเลย
เอ้ยมาเถอะเรียงใหม่เลย
มาจัด
เรียงใหม่ เรียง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 ไปเอาไป เข้ามาเลย มา
มาเริ่มเลย
มา เดินเดินเดิน นี่ เดิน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 เข้าไปแล้วสมอ
กรรไกรสีแดงอันนี้ คมกริบ กรรไกรใต้อินเดียแดง
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
นี่เน่เน่ เน่เป็นไงกินทั้งสี่ตัวแล้ว
เขาชนะแล้ว
โอ้ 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 ไม่หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม หนูไม่ยอม
เฮ้ยอย่าตลก
หนูไม่ยอม
และอีกไม่กี่นาทีต่อมา
เล่นบอกแล้วเฮ้ยผม นี่มันจะฆ่านี่มันอีกแล้วเหรอมึงแพ้อีกแล้วเหรอ สอบเล่นมันก็ได้แค่หนึ่ง มารู้ยังแพ้อีกกระจอกเลย มึงกูจะฆ่าตัวตาย
เอาของก็อื่นมาได้ว่าอนุญาตมันไม่ดีนะครับ
ไอ้ขี้แพ้
นอกจากพูมภพจะเครียดมากแล้ว เขายังที่จะโมโหมากเมื่อเขาแพ้ในการเล่นทุกอย่างที่เขาเล่น
เฮ้ยเราเล่นมันสินะ นี่ไงแพ้ความไม่เล่นด้วยหรอกอะไรอ่ะไม่ได้อะไรอย่างนี้ ทำไม ไม่ยอม
อ้าวตอนนี้พบอะไรเนี่ย อยากไปข้างไหมเตะเอาไปเลย
สรุปแล้วพูมภพนั้นเป็นคนเครียดมาก ไม่ชอบแพ้ทำให้ไม่มีใครอยากยุ่งด้วย เพราะแพ้แล้วจะพาลมาก จึงมีการตัดสินใจจากพูมภพขึ้นหลังสอบมิดเทอมเสร็จ
ไม่ ในเมื่อไม่มีใครรักเรา เราก็ต้องฆ่าตัวตายใช่แต่มียาไอซ์อยู่ยาไอซ์เรามียาไอซ์อยู่ ยาไอซ์ ยาไอซ์ไอซ์
ตายเนี่ยทำไมมึงไม่ตาย หนักหนา